สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับในคลิปนี้นะครับผมอยากจะมารีวิวนะครับผลลัพธ์ให้ดูนะครับหลังจากที่มีพี่หลายท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับในช่อง YouTube บอกผมว่าเฮ้ยแบบอยากเห็นผลตอบแทนนะหรือว่าผลลัพธ์ของคุณป้าที่แบบว่าพอร์ตการลงทุนแบบหลักร้อยล้านเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในคอร์สของผมเนี่ยแล้วได้ผมดูแลเนี่ยนะครับปัจจุบันแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสนะครับได้คุยคุณป้าท่านนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าคุณป้าครับขอดู performance หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะปัจจุบันนะครับผมก็ได้ข้อมูลมานะครับก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดในในคลิปนี้แล้วกันนะครับก็ต้องบอกมีครับว่าคุณป้าท่านนี้นะครับพอร์ตการลงทุนเนี่ยระดับประมาณร้อยล้านนะครับจริงๆหลายร้อยแหละนะครับแต่เอาเป็นว่าร้อยล้านแล้วกันนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่ม ไอ ซี พี Plus มาเนี่ยนะครับประมาณสักเกือบเกือบสองปีละตั้งพูดง่ายๆว่าตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมทำคอร์สนี้ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันหลายเรื่องนะครับได้คุยได้ปรึกษาหารือกันได้แชร์แบ่งปันข้อมูลกันเยอะมากนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณป้ามากนะครับก็คุณป้าเขาก็ใจดีมากๆนะครับที่ให้โอกาสนะครับในการที่เอาข้อมูลเหล่านี้มาเผยแพร่นะครับแล้วก็นำเสนอกันแต่ว่าผมขออนุญาตปิดทุกอย่างให้ให้หมดนะครับให้เหลือแต่เรื่องของกราฟนะครับในส่วนของผลตอบแทนที่เราเห็นกันแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าข้อมูลในภาพที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่ผมได้คุยกับคุณป้าประมาณสักประมาณเดือนมีนานะครับประมาณกุมภาหรือมีนาประมาณนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือตามนี้เลยครับถ้าเราดูตามกราฟนะครับเราจะเห็นว่าแท่งแรกนะครับก็คือตรงเนี้ยตรงประมาณห้า year นะครับเห็นไหมเห็นห้า year ไหมครับผลตอบแทนอยู่ ห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ผลตอบแทนเฉลี่ยที่คุณป้าเขาลงทุนมาเนี่ยนะครับตลอด ห้า ปีประมาณ ห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสามปี สี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ผมอยากให้สังเกตแท่งตรงกลางครับคือ one year นะครับก็คือปีที่ผ่านมาคือปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนปีนั้นปีเดียวเติบโตขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ year to date นะครับก็คือปีสองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาก็คือพูดง่ายๆประมาณ สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประมาณเดือน หนึ่ง ถึงเดือน สาม นะครับก็คือ หกจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ year to date นะครับแล้วก็ในเดือนนี้แต่จริงๆมันไม่ใช่เดือนที่ผมผมอัดคลิปตรงนี้นะครับคือมันเป็นเดือนที่เราคุยกันนะวันนั้นก็ประมาณน่าจะประมาณเดือนสามนะครับก็คือ สอง สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับแต่สิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสก็คือว่า วันนี้สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับผลตอบแทนเฉลี่ยห้าปีเนี่ยนะครับคือคุณป้าไม่ได้อยู่กับผมมาห้าปี คุณป้าท่านนี้อยู่กับผมมาแค่ประมาณปีกว่าๆเท่านั้นนั่นหมายความว่าเราควรจะนับใน performance ของปี สองพันยี่สิบ หรือว่าตรงวันเยียที่ผมทำกรอบสีแดงไว้ให้ต้องพูดว่าผลตอบแทนแค่ปี สองพันยี่สิบ ปีเดียวครับชนะผลตอบแทนที่คุณป้าท่านนี้นะครับลงทุนมาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเลยนะครับประมาณ สาม เท่าตัวเห็นภาพไหมห้าปีรวมกันประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะจริงๆมันน่าจะต่ำกว่านี้ถ้าไม่รวมปี สองพันยี่สิบ ถูกปะเพราะว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยคุณป้าได้เข้ามาเข้าคอร์สกับผมแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านั้นคือไม่ได้เข้านะแล้วก็ลงทุนด้วยตัวเองบ้างให้โบรกเกอร์ลงทุนให้บ้างนะครับฝากโบรกเกอร์ลงทุนเป็น wealth management เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ต้องบอกว่า performance น่ะได้อยู่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ พูดง่ายๆว่า ห้า ปีที่ผ่านมาตกเฉลี่ยผลตอบแทนจากการที่ให้โบรกจัดการดูแลให้นะครับอยู่แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ว่าอะไรครับแต่ว่าหลังจากที่มาทำตามสิ่งที่ผมแชร์แบ่งปันไปนะครับปรากฏว่า หนึ่ง ปีเท่านั้นกลายเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายชนะผลตอบแทนเฉลี่ยทั้งหมดที่ผ่านมาเลยนะครับในส่วนที่สองนะครับคุณป้าท่านนี้ได้ปันผลกลับมานะครับหลังจากที่ทำการแบบว่าคัดหุ้นออกนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับทำตามที่ที่เราได้คุยกันเนี่ยปรากฏว่าผลตอบแทนเฉลี่ยในส่วนของเงินปันผลนะครับอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็ปัจจุบันนะครับมีหุ้นในพอร์ตเนี่ยที่บวกขึ้นประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเวลาแค่สองปีที่ผ่านมาในขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่หรือคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเป็นไงครับเจ๊งบ้างขาดทุนบ้างถูกไหมแต่คุณป้าท่านนี้พอเติบโตนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้เพียงแค่สามเดือนนะครับก็เติบโตไปแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับยังไม่รวมกับเงินปันผลอีกที่ได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็มีหุ้นในพอร์ตที่บวกขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ผมก็อยากจะเอา result หรือว่าเอา report ตรงนี้มาให้พวกเราดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างผมอยากจะเล่าให้พวกเราฟังอย่างนี้ครับว่าประเด็นตรงนี้ภาพตรงนี้ผมไม่ได้ทำออกมาเพื่อมาโอ้อวดใครนะครับตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นนะแต่สิ่งสำคัญคือว่าแล้วผมได้แนะนำอะไรคุณป้าไป ถึงทำให้พอร์ตคุณป้าสามารถเติบโตมากกว่าเดิมถึงสามเท่าตัวได้ ไอเนี่ยเรื่องสำคัญกว่าจริงไม่จริงนะครับอ่ะทีนี้ผมอยากจะเอาตรงนี้มาเล่าให้พวกเราฟังแล้วไขกันให้กระจ่างเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าผมได้แนะนำอะไรคุณป้าไปบ้างนะครับมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่คุณป้าเข้าคอร์สนี้มานะครับสิ่งที่คุณป้าท่านนี้ทำอันดับแรกและเป็นสิ่งที่ผมแนะนำก็คือ การ ปรับจูน นะครับ attitude หรือว่า mindset ครับ ในการลงทุน ให้ถูกต้องเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะคนส่วนใหญ่หรือเราลงทุนกันเนี่ยเราอาจจะหวังผลแต่อะไรครับแต่ราคาหุ้นที่เติบโตถูกไหมหวังแต่กำไรว่าเฮ้ยถ้าซื้อมาเออย่อลงมาแล้วก็ซื้อพอขึ้นปุ๊บขายขายเสร็จรอย่อใหม่แล้วค่อยซื้อซื้อเสร็จแล้วค่อยขายใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมี mindset แบบนี้ว่าเราจะอยากจะทำกำไรตลอดเวลาแต่ผมได้บอกคุณป้าว่าคุณป้าครับ วันนี้ถ้าเราทำแบบนั้นน่ะมันมีโอกาสที่เราอาจจะเข้าถูกจังหวะเข้าผิดจังหวะขายถูกจังหวะขายผิดจังหวะจริงไม่จริงแต่วันนี้สิ่งที่เราต้องทำมากกว่าก็คือเราต้องเข้าใจว่าการขึ้นและลงของตลาดหุ้นน่ะมันเป็นยังไงการขึ้นและลงของหุ้นแต่ละตัวในแต่ละรอบมันเป็นยังไง นะครับถ้าเรามาดูกันง่ายๆเลยผมบอกผมบอกอย่างนี้เลยครับว่า ตลาดหุ้นไทยนะถ้า timing ตรงนี้ประมาณสิบปี นะครับตลาดหุ้นไทยจะขึ้นเฉลี่ยขาขึ้นนะจะอยู่ประมาณ แปดปีครับ ขาขึ้นและก็จะเป็นขาลงประมาณ สองถึงสาม ปี โดยเฉลี่ย นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเราเข้าใจ concept ตรงนี้ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรเราควรทำการซื้อมากกว่าหรือควรทำการขายมากกว่ากัน เห็นภาพไหมขาขึ้นแปดปีนะขาลงสาม สอง สามปีนะ สำหรับผมถ้ามันเจอกรณีแบบนี้เราเข้าใจแล้วนี่ว่าอ๋อถ้าขึ้นมันขึ้นยาวๆได้นะมันขึ้นได้เรื่อยๆเพราะสิ่งที่เราทำคือเราต้องซื้อ ให้มากกว่าอะไรครับมากกว่าขายในรอบสิบปี เพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำในสัดส่วนเท่าๆกันแต่คนส่วนใหญ่เวลาลงทุนทำไงครับซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แล้วขายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปตลอดเวลา แต่ถ้าวันนี้เราแค่เปลี่ยนคอนเซ็ปต์เราแค่เข้าใจว่าขาขึ้นของหุ้นน่ะมันแปดปีอ่ะแปดปีสิบปีอ่ะแล้วลงลงประมาณ สองถึงสาม ปีอ่ะ เพราะฉะนั้นเราลองเปลี่ยนสัดส่วนสิมาเป็นซื้อแปดสิบขายยี่สิบ นะครับหมายความว่าซื้อให้มากกว่าที่เราทำการขายหุ้นถ้าเราซื้อหุ้นแปดครั้งเราควรจะขายหุ้นแค่ประมาณสองครั้ง เห็นภาพไหม เนี่ยครับแค่เปลี่ยน mindset เรื่องนี้เข้าใจกลยุทธ์เข้าใจเกมของการลงทุนจริงๆว่าการลงทุนแบบไหนถึงจะเป็นผู้ชนะมันจะทำให้เรารอดปลอดภัยแล้วถูกไหมครับถ้าวันนี้เรารู้ว่าเฮ้ยเกมนี้นะเขาต้องเล่นแบบนี้เขาถึงจะชนะ เราก็เล่นแบบนั้นสิอย่าดื้อดึงครับที่จะเล่นแบบเดิมนะเล่นแบบที่มันไม่สามารถทำให้ชนะในเกมนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะลงสนามไปทำอะไรบางอย่างถูกไหมเราต้องเข้าใจก่อนว่าเกมนี้เขาเล่นยังไง ถ้าวันนี้เรากำลังจะลงสนามไปเตะฟุตบอลครับแต่บอกว่าเฮ้ยฉันถนัดใช้มือฉันขอใช้มือจับลูกบอลแล้วก็วิ่งมันได้ไหม มันไม่ make sense ถูกปะเราต้องเข้าใจก่อนว่าอ่ะกติกาฟุตบอลเป็นยังไงเล่นยังไงถึงจะชนะยิงได้มากกว่าคือผู้ชนะถูกไหมครับอ่าหรือว่าเราแข่งเป็นลีกหรือแข่งเป็นถ้วยถ้าแข่งเป็นบอลถ้วยเป็นไงเราต้องชนะทุกครั้งเพราะพอแพ้ปุ๊บถูกคัดออกถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นเล่นเป็นลีกเป็นไงครับเราจำเป็นต้องชนะทุกครั้งไหมครับไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งถูกปะเราถึงจะได้แชมป์แต่ขอให้ชนะมากพอหรือมีแต้มสะสมมากพอเป็นที่หนึ่งคุณก็ได้แชมป์ลีกเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องเข้าใจเกมในการเล่นว่าในแต่ละเกมที่คุณเล่นเป้าหมายของคุณคืออะไร ถ้าคุณเข้าใจแบบนั้นได้คุณหาวิธีการที่มันสอดคล้องกันจบครับ จริงไม่จริงถูกไหมอ่าทีนี้มาดูต่อครับ หลังจากที่ผมได้ทำการปรับจูน mindset ได้คุยคุณป้าเยอะมากนะครับคุณป้าก็ได้ฟังคลิปต่างๆที่ผมได้อัดลงไปในคอร์ส ไอ ซี พี Plus เนี่ยเยอะมากนะ ยี่สิบสามสิบ คลิปเนี่ยพอคุณป้าก็บอกผมว่าเออพอได้ฟังเรื่อยๆนะมันก็ยิ่งแบบทำให้มั่นใจในการลงทุนมากยิ่งขึ้นทำให้เข้าใจเกมในการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งฟังยิ่งเก็ตยิ่งฟังยิ่งเข้าใจพอเราเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆไปไงครับเราก็จะ มีหลักฐานที่มั่นคงอ่ะรู้ไหมเราจะมีเหมือนกับหมุดที่มั่นคงครับในการปักลงดินเรียบร้อยแล้วนะพายุจะมานะฝนฟ้าคะนองขนาดไหนก็ตามนะครับคุณป้าท่านนี้เป็นไงครับอ๋อไม่เป็นไรใครจะแนะนำให้ซื้อไม่สนใจฉันวิเคราะห์หุ้นด้วยตัวเองฉันเลือกหุ้นลงทุนลงทุนแต่หุ้นดีที่มีปันผลมันจะลงไม่เป็นไรแต่ข่าวแย่ไม่เป็นไรฉันไม่แคร์นึกออกปะพอเราเข้าใจเกมเราเข้าใจกลยุทธ์ในการลงทุนมันจะลงทุนได้อย่างสบายใจครับโดยที่เราอ่ะจะมีหลักในการยึดมั่นของตัวเอง ว่าแบบนี้นี่คือนี่คือทางที่จะทำให้การลงทุนของเราเป็นผู้ชนะ นะครับเราจะไม่หลงไปตามแสงสีเสียงหรือตามคำเชิญชวนต่างๆที่มีเข้ามาตลอดเวลาในการลงทุน นะครับถ้าทำแบบนี้ได้จบครับปิดประตูแพ้ได้เลยนะครับมาดูข้อที่สองครับที่ผมได้ทำการพูดคุยกับคุณป้าท่านนี้ก็คือว่าทำการเช็คนะครับ เขาเรียกว่าสุขภาพหุ้นครับ อ่า ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสี่ประเภทด้วยกันนะครับทำการเช็คทีละประเภทเลยนะ เอาแบบหุ้นมาดูกันเลยแล้วก็ทำการแยกประเภทของหุ้นออกมานะครับว่ามีกี่ประเภทแล้วประเภทไหนเราควรจัดการ manage มันยังไงนะครับอันดับแรกนะครับถ้าเราเจอหุ้นที่ดีแล้วถูกสิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับ มูลค่าถูกอยู่นะปัจจุบันคือหุ้นในพอร์ตเป็นหุ้นที่ดีนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่มูลค่าถูกอยู่สิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าถือต่อครับ ถูกไหมเพราะอะไรครับเพราะมันมีโอกาสที่ราคามันจะขึ้นไปมากกว่านี้ได้ถูกป่ะเรามีหุ้นที่ดีราคาถูกแล้วแสดงว่าเราเข้าถูกจังหวะเราเข้าถูกตัวแล้วนะครับสองถ้าเรามีหุ้นในพอร์ตที่เป็นหุ้นที่ดีนะแต่ปรากฏปัจจุบันอ่ะมูลค่ามันแพงนะครับราคามันแพงมากเกินไปมัน over value มากเกินไปนะครับคำถามคือทำไงครับหุ้นเหล่านี้ใช่ครับ ผมแนะนำว่าควรขายออกมาหรือว่าพร่องออกนะครับพร่องออกหมายความว่าอะไรสมมุติเรามีหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราอาจจะขายออกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราถือไว้อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยนะแล้วแต่สัดส่วนแล้วแต่คนเลยนะครับหรือบางคนอาจจะขายเอาแค่เอาทุนออกก็ได้สมมุติหุ้นมีอยู่เท่านี้ถูกไหมอ่าขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับกำไรไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราขายออกห้าสิบนะเราก็ได้ทุนออกมาแล้วถูกปะหุ้นตัวนี้เราก็ไม่มีต้นทุนเราก็ถือได้อย่างสบายใจนะครับกินปันผลไปเรื่อยๆได้หุ้นประเภทต่อมาประเภทที่สามก็คือหุ้นที่ไม่ดีแล้วราคายังถูก เริ่มยากแล้วถูกไหมจะทำยังไงดีว่าหุ้นเหล่านี้สำหรับผมนะ อะไรที่ไม่ดีอะไรที่เราถือแล้วเราไม่สบายใจสิ่งที่ผมจะทำคือ ขายทิ้ง นะครับจะเก็บไว้ทำไมถูกไหมก็มันไม่ดีเรารู้ว่าเรามีอึอยู่ในมือถูกไหมครับเราจะกำมันไว้ไหมครับ แม้ว่ามันราคามันจะถูกแค่ไหนก็ตามถูกไหมแม้ว่ามันจะน้อยแค่ไหนก็ตามจะกำไว้ทำไมถูกไหม มันก็เลอะมือเปล่าๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอหุ้นที่ไม่ดีแล้วเป็นหุ้นที่ราคาถูกด้วยมูลค่าถูกด้วยให้ขายทิ้งอย่าเก็บไว้นะครับอีกประเภทหนึ่งคือหุ้นไม่ดีบวกยังแพงอีกเป็นไงครับไม่ต้องพูดถึงไม่ดีถูกยังขายเพราะฉะนั้นถ้าไม่ดีแล้วแพง ทำแบบเดียวกันก็คือขายทิ้งทั้งหมดเพราะฉะนั้นพอเราทำแบบนี้ได้เป็นไงครับเราจะเหลือแต่อะไรครับ เหลือแต่หุ้นดีถูกไหม บวกราคาถูก อยู่ในพอร์ตเท่านั้นพอเห็นภาพปะ พอเราทำการเด็ดตรงนี้ทิ้งเด็ดตรงนี้ทิ้งเด็ดตรงนี้ทิ้งเราจะเหลือแต่ หุ้นประเภทแรกเท่านั้นคือหุ้นดีราคาถูกมันควรจะอยู่ในพอร์ตเราครับแต่เมื่อไหร่ที่วันหนึ่งหุ้นดีราคาถูกเหล่านี้มันขึ้นไปแพงมันทำไงมันก็ทำการ ปลิดวิญญาณมันออกมาเด็ดมันเด็ดหัวมันทิ้งนิดนึงถูกไหมครับนะแล้วส่วนอื่นก็ปล่อยให้มันปันผลมันไปนะครับเพราะมันเป็นแบบนี้ครับไม่ว่าคุณจะถือหุ้นที่ดีขนาดไหนครับหรือคุณจะมีหุ้นที่ดีขนาดไหนก็ตามวันหนึ่งที่มันขึ้นไปแพงนะครับมันสามารถร่วงลงมาได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าหุ้นดีถ้ามันขึ้นไปแพงแล้วนะวันหนึ่งถ้ามันลงนะมันลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคุณน่ะอาจจะไม่ขาดทุนหรอกนะอาจจะลงมาไม่ถึงต้นทุนคุณหรอกนะครับแต่ว่าคุณจะคืนกำไรนึกออกปะคุณจะขาดทุนกำไรเพราะฉะนั้น คำแนะนำของผมก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีหุ้นที่ดีแล้วขึ้นไปเยอะมากๆสิ่งที่คุณควรทำก็คือขายมันออกมาบ้างอาจจะไม่ต้องขายทั้งหมดก็ได้แต่ขายมันออกมาบ้างเพื่อความปลอดภัยเพื่อความ safety เพราะวันหนึ่งถ้ามันลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคุณอาจจะทนถือไม่ได้ไง นึกออกไหมครับแต่ทีเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของพอร์ตของแต่ละคนนะขึ้นอยู่กับขนาดของพอร์ตของแต่ละคนด้วยที่จะสามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้มากน้อยขนาดไหนโอเคไหมครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมแนะนำคุณป้าท่านนี้ไปนะครับเช็คสุขภาพหุ้นในพอร์ตว่าแต่ละตัวเป็นอะไรยังไงบ้างตัวไหนเข้า criteria ไหนทำการแบบนั้นออกไปนะครับอ่ะ แล้วเรื่องที่สามที่ผมแนะนำไปก็คือว่าเมื่อ คุณป้าท่านนี้ทำไงครับทำการขายหุ้นเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาคือเราจะได้ cash กลับมาถูกไหมได้เงินสดกลับมาจากการขายหุ้นที่ไม่ดีที่ดีแพงไม่ดีถูกไม่ดีแพงออกจากพอร์ตไปเนี่ยเราจะได้ cash กลับมาก้อนหนึ่งถูกไหมครับผมแนะนำว่าให้เอา cash ที่ขายหุ้นทิ้งตรงนี้นะครับสวิชมาทำการกระจายลงทุนครับ นะกระจายฟังให้ดีนะ กระจายนะครับไม่ใช่กระจุกนะครับกระจายลงทุนในหุ้นอะไรครับในหุ้นที่ดี บวกถูก นะครับในช่วงเวลานั้น ถูกไหมเอา cash ออกมาขายออกมาขายจากหุ้นเน่าขายอะไรออกไปให้หมดนะครับได้ cash กลับมากลับมาลงทุนในหุ้นที่ดีแล้วก็ราคาถูกในวันนั้น โดยที่เราจะไม่ทำการทุ่มเงินเหล่านั้นไปที่หุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป นะครับซึ่งสัดส่วนที่ผมแนะนำคุณป้าไปตอนนั้นนะก็คือเต็มที่คืออยู่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบางตัวอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่าพอร์ตของคุณป้าหลายร้อยล้านนะเพราะฉะนั้นน่ะ volume ต่อตัวมันอาจจะไม่มากนะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าอ่ะตัวประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเต็มที่แต่ถ้าให้ดีคือให้รักษาสัดส่วนอยู่ประมาณไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าหุ้นในพอร์ตจะเยอะไหมครับเยอะนะครับทุกวันนี้ผมคิดว่าคุณป้าท่านนี้น่าจะถือหุ้น ผมว่าไม่น่าต่ำกว่าเจ็ดสิบตัว นะครับเจ็ดสิบตัวขึ้นไปนะครับกระจายไปมีทั้งหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กนี่เป็นไงไม่ใช่ให้มีแค่หุ้นตัวเดียวหรือหุ้นแค่ห้าตัวสิบตัวแต่มีหุ้นกระจายไปหลายๆ sector นะกระจายผมว่าวันนี้น่าจะมากกว่าสิบ sector ละนะครับแล้วก็มีหุ้นมากกว่าเจ็ดสิบตัวมีทั้งไซส์ใหญ่นะครับในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยนะครับใน S เซ็ตใน เอ็ม เอ ไอ มีทุกแบบนะครับเพราะฉะนั้นพอมันการทำแบบนี้ได้เป็นไงครับพอร์ตแข็งแรงไหมพอร์ตแข็งแรงถูกป่ะเพราะว่าหุ้นแต่ละรอบบางทีการที่หุ้นขึ้นแต่ละรอบเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่หุ้นกลุ่มเดียวกันเสมอไป บางทีเฮ้ยหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลมาหุ้นกลุ่มอสังหามาหุ้นกลุ่มค้าปลีกมาหรือบางทีเฮ้ยหุ้นใหญ่ไม่มาเลยหุ้นเล็ก เอ็ม เอ ไอ กลับขึ้นถูกไหมหุ้น S เซ็ต กลับขึ้นแทนอะไรแบบนี้เหมือนช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราจะพบว่าอะไรครับหุ้นที่ขึ้นมาเยอะๆในรอบเหล่านี้ไม่ใช่หุ้นใหญ่เลยนะแต่กลับกลายเป็นหุ้น small set นะครับ S set หรือว่าหุ้น เอ็ม เอ ไอ เท่านั้น ถูกไหมที่มัน performing มาดีมากๆนะครับและนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมพอร์ตของคุณป้าท่านนี้ถึงเติบโตได้แม้กระทั่งในช่วงวิกฤต เห็นภาพไหมเพราะเขากระจายหลายๆที่ครับ คุณไม่จำเป็นครับที่จะต้องชนะแมตช์เดียวแล้วชนะ สิบศูนย์ ครับแต่ขอให้คุณชนะเรื่อยๆ นะชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ได้ครับแต่สิบแมตช์สุดท้ายคุณจะเป็นแชมป์อยู่ดีแต่ถ้าวันนี้คุณชนะหนึ่งแมตช์ชนะ สิบศูนย์ แต่อีกเก้าแมตช์ที่เหลือคุณแพ้คุณอาจจะต้องไปหนีตกชั้นก็ได้นะครับ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจอย่างที่ผมบอกคุณต้องเข้าใจกลยุทธ์การลงทุนที่ถูกต้องมี mindset การลงทุนที่ถูกจริงๆนะครับโอเคไหมหลังจากที่ทำข้อสามเสร็จแล้วนะครับผมก็แนะนำคุณป้าข้อสุดท้ายว่าเมื่อคุณป้าถือหุ้นไประดับหนึ่งนะครับเพราะว่าพอเราลงทุนไปแต่หุ้นที่ดีถูกไหมถูกดีมีปันผลนี่คือกฎของผมเลยถูกดีมีปันผลท่องไว้นะครับต้องลงทุนหุ้นที่ถูกถูกหมายความว่าไม่ใช่ถูกตัวนะคือถูกกว่ามูลค่าเท่านั้นนะครับแล้วหุ้นเหล่านั้นต้องเป็นหุ้นที่ดีและมีปันผลเมื่อคุณลงทุนแบบนี้ได้เป็นไงครับคุณไม่ต้องกลัวเรื่องกระสุนหมดครับหรือว่าเฮ้ยถ้าลงทุนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนเติมผมบอกก็ปันผลไง เมื่อคุณได้ปันผลมาสมมุติได้ปันผลอย่างคุณป้าได้เนี่ยได้ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะนะครับทำไงครับเอาปันผลเหล่านี้ครับกลับมา reinvest ก่อน ถูกไหม พอกลับมา reinvest เป็นไงครับเราจะไม่มีทางตัน ถูกไหมครับเพราะปีหนึ่งลงทุนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติคุณลงทุนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คุณถือไปหนึ่งปีได้ปันผลกลับมา สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ คุณก็มีประมาณ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนอะปะมันก็มีเงินก๊อกสำรองตรงนี้อีก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่นับรวมกับการที่คุณคุณยังทำธุรกิจคุณยังมีเงินออมเข้ามาในแต่ละเดือนอีกนะครับ เห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแบบนี้ได้ไหมครับเงินออมก็เป็นกระสุนเพิ่มให้คุณเงินปันผลก็เป็นอีกก้อนหนึ่งที่เข้ามาเติมพอร์ตคุณได้ แบบนี้ผมก็แนะนำว่าให้คุณป้าเนี่ยเอาปันผลกลับมา reinvest ก่อน นะครับในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรกในการสร้างพอร์ต นะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่แต่ละคนนะว่าถ้าถึงเป้าหมาย reach target แล้วว่าได้ปันผลปีแล้วเท่าไหร่แล้วคุ้มนะแล้วโอเคแล้วอยู่ได้สบายนะครับมีอิสรภาพทางการเงินเรียบร้อยก็อาจจะไม่ต้องเอามา reinvest ก็ได้เป็นไงครับก็เอาเงินปันผลไปใช้ ถูกไหมนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคนซึ่งตรงนี้ดีไซน์แตกต่างกันเพราะฉะนั้นนี่คือสี่ข้อครับที่ผมแนะนำคุณป้าท่านนี้ไปก็คือว่าหนึ่งปรับ mindset ก่อนถูกไหมปรับจูน mindset ให้ถูกต้องว่าต้องเข้าใจเกมการลงทุนว่าเขาลงทุนกันยังไงถึงเป็นผู้ชนะได้คุณไม่จำเป็นจะต้องชนะทุกแมตช์แต่สุดท้ายขอให้คุณสามารถสะสมแต้มให้มากพอ ถูกไหมครับคุณก็สามารถเป็นแชมเปี้ยนได้อ่าข้อที่สองคือให้คุณเช็คสุขภาพ หุ้นในพอร์ตทั้งหมดสี่ประเภทตามนี้เลยหุ้นดีถูกถือต่อดีแพง ขายทิ้งหรือว่าพร่องออกนะครับถ้าไม่ดีไม่ว่าจะถูกหรือแพงขายทิ้งอย่างเดียวถูกไหมถ้าแบบนี้ทำได้เป็นไงครับคุณจะมีแต่หุ้นที่ดีแล้วก็ถูกกว่ามูลค่าอยู่ในพอร์ตเท่านั้นพอเป็นแบบนี้ได้ฐานคุณจะแข็งแรงมากครับและสุดท้ายพอร์ตเนี่ยจะเติบโตนะครับส่วนที่สามหลังจากที่คุณทำการพร่องหุ้นขายหุ้นทิ้งออกไปแล้วเอาเงินสดเหล่านั้นนะครับกลับมา reinvest หรือกลับมาลงทุนโดยที่กระจายลงทุนอย่าไปทำอีหลอบเดิมคือเอาไปใส่หุ้นตัวเดิมๆหรือไปซื้อหุ้นตัวที่แบบมันลบเยอะๆแบบนี้เพราะถ้าคุณเอาเงินไปจมอยู่กับหุ้นเหล่านั้นแล้วเกิดหุ้นเหล่านั้นอ่ะมันไม่โตกลับขึ้นมา ถูกไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเงินคุณก็จะไปกองอยู่นั้นอีกทีนึงแต่ถ้าวันนี้คุณไม่ฝักใฝ่หุ้นตัวใดคุณไม่ชอบหุ้นตัวใดคุณไม่ไว้ใจบริษัทไหนเลยอ่ะเอาง่ายๆอย่างนั้นนะครับคุณกระจายไปเท่าๆกัน การทำแบบนี้มันจะทำให้อะไรครับวันหนึ่งถ้าบริษัทนี้ที่เราเคยชอบมากๆแต่วันหนึ่งเราอาจจะไม่ชอบมันในอนาคตก็ได้เพราะมันร่วงลงแต่วันหนึ่งบริษัทที่เราไม่เคยชอบเลยในวันนี้แต่เราใส่ลงไปเท่าๆกันแต่ปรากฏมันโตไปในอนาคตเป็นสิบเท่า คำถามคือเราจะชอบมันขึ้นมาก็ได้ถูกไหมครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมลงทุนนะวันนี้สิ่งที่ผมแนะนำในวันนี้ก็คือว่าอย่าฝักใฝ่หุ้นตัวใดหรือชื่นชอบหุ้นตัวใดเป็นพิเศษเพราะหุ้นมันไม่เคยชอบเรา นะครับให้กระจายลงทุนไปอย่าคาดหวังมันว่าเป็นยังไงกระจายลงทุนไปเท่าๆกันและสุดท้ายพอร์ตคุณจะเติบโตเองเพราะนี่คือสิ่งที่ผมใช้มาตลอดแล้วต้องบอกว่า เคล็ดลับหรือกลยุทธ์ตรงนี้มัน success ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคนที่ทำตามก็ success คนที่ไม่ทำตามไม่มีใคร success สักคน นะครับคุณต้องทำตามให้ครบ criteria ทุกเงื่อนไขคุณถึงจะ success ได้ นะครับเพราะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเกิดขึ้นกับสมาชิกใน ไอ ซี บี Plus เนี่ย ทุกคนครับที่ทำตามเกิดผลลัพธ์แบบนี้เหมือนกันทุกคนนะครับ นะแล้วข้อสุดท้ายครับถ้าคุณยังไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินรีบไปใช้ทำอะไรนะครับเอาปันผลเหล่านั้นมา reinvest ก่อนผมแนะนำเลยในช่วง สามถึงห้า ปีแรกถ้าคุณเอาเงินปันผลมา reinvest ได้พอร์ตคุณจะโตเร็วมากครับ เงินปันผล reinvest ออมเงินลงทุนเพิ่ม สามถึงห้า ปีคุณจะเห็นพอร์ตคุณนะเติบโตเป็นหน้ามือหลังมือเลยครับ นะเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับนี่คือสิ่งที่ผมแนะนำคุณป้าท่านนี้ไปนะครับทั้งหมดสี่ข้อนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราแหละนะถ้าเราได้ฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ตั้งใจฟังมาถึงตรงนี้จริงๆเพราะว่าคลิปนี้ผมตั้งใจทำ ออกมาจริงๆแต่ว่าไม่ได้อยากจะทำออกมาเพื่อแบบมา show off หรืออะไรนะครับแต่มันคือหลักการที่ผมคิดว่าถ้านักลงทุนทุกคนนะครับเอาไปใช้อ่ะมันจะทำให้พอร์ตการลงทุนของพวกเราเนี่ยเติบโตขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับผมหวังดีผมปรารถนาดีจริงๆนะครับผมพยายามจะแชร์ทุกสิ่งที่ผมทำแล้วเกิดผลแชร์ทุกสิ่งที่ผมทำแล้วไม่เกิดผลให้กับพวกเราฟังนะครับอะไรที่ผมไม่ได้สอนหรือผมไม่ได้พูดหรือผมไม่ได้แชร์แบ่งปันในคลิปต่างๆที่ผมพูดมานั่นคือสิ่งที่มันไม่ได้ผลครับ แต่อะไรที่พูดย้ำๆสม่ำเสมอนั่นคือสิ่งที่คุณต้องโฟกัส เพราะเพียงแค่คุณแค่โฟกัสเรื่องนี้เรื่องเดียวพอร์ตการลงทุนของคุณจะเติบโตมากนะครับผมให้ความมั่นใจได้เลยนะครับโอเคนะนะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ เอ่ออยากเข้าคอร์สเดียวกันนะครับกับคุณป้าท่านนี้ที่ผมดูแลอยู่ในปัจจุบันนะครับก็มีคอร์สตอนนี้มีคอร์สที่ชื่อว่า ไอ ซี พี Plus นะครับหรือว่า Investor Club Premium Plus นะครับคอร์สนี้จะเป็นการอัปเกรดขึ้นมามากกว่าตัว ไอ ซี พี ธรรมดานะครับที่ปิดไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นคอร์สที่ผมจะทำการ coaching พวกเราแบบส่วนบุคคลนะครับหมายความว่าพวกเราจะได้ทำการคุยแบบส่วนตัวกับผมเลยนะครับแล้วก็ผมจะทำการคัดหุ้นน่าลงทุนให้พวกเราแบบอัตโนมัติเลยครับโดยที่พวกเราไม่ต้องเสียเวลาไปเลือกหุ้นด้วยตัวเองโอเคไหมนะครับพูดง่ายๆว่าในแต่ละช่วงเวลาผมจะบอกเลยว่าเฮ้ยช่วงเวลานี้หุ้นกลุ่มนี้น่าลงทุนนะช่วงเวลานี้เราควรลงทุนหรือไม่ควรลงทุนยังไงนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะได้เห็นแผนการลงทุนทั้งหมดที่ผมลงทุนจริงในปัจจุบันนะครับแบบเรียลไทม์เลยแบบไปข้างหน้าไม่ใช่แบบย้อนหลังด้วยนะหมายความว่าเดือนถัดไปคุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ยผมมองการลงทุนยังไงผมมองกลยุทธ์การลงทุนยังไงหุ้นตัวไหนบ้างที่น่าเก็บเข้ามาในพอร์ตอยู่หุ้นตัวไหนที่ไม่ควรเก็บเข้ามาในพอร์ตตัวไหนคือแพงอะไรแบบนี้นะครับผมจะมี list ตรงนี้ให้พวกเราแบบเต็มที่เลยนะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตนะครับเอ่อ next plan นะครับพูดง่ายๆว่าเป็นแผนการลงทุนในอนาคตนะครับมีให้แบบทุกๆเดือนนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้ติดตามสถานการณ์การลงทุนแบบ real time จริงๆนะครับแล้วก็ในคอร์สนี้นะครับเอ่อเราจะสื่อสารผ่านกันทั้งหมดสามช่องทางนะครับก็คือจะมีไลน์กลุ่มนะครับที่เอาไว้พูดคุยสอบถามอะไรกันก็ได้นะครับถ้าถ้าอยากสอบถามแบบเป็นเรื่องกลางๆแบบเรื่องทั่วๆไปนะครับสองครับคุณจะมีเอ่อ Facebook Group นะครับที่เอาไว้ดูพวกคลิปวิดีโอต่างๆไว้ดูลิงก์ต่างๆไว้ดูเอ่อไลฟ์วิเคราะห์หุ้นต่างๆนะครับซึ่งผมจะทำลงไปใน Facebook กลุ่มนะครับแล้วก็สามครับคุณจะมีสิทธิ์ได้ไลน์ส่วนตัวของผมไปในการพูดคุยสอบถามปรึกษาปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับด้านการลงทุนได้ตลอดเวลานะครับหรือว่าจะโทรมาคุยก็ได้จะอะไรก็ได้ผมให้สิทธิ์เต็มที่นะครับในการดูแลตรงนี้ตลอดทั้งปีเลยนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับจะได้สิทธิ์นะครับ ในการมา private meeting แบบตัวต่อตัวกับผมเลยนะครับหนึ่งครั้งต่อปีนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะได้ session พิเศษแบบ exclusive มากๆที่ผมจะทำการ coaching ให้กับพวกเรานะครับแล้วก็คนที่จะเข้าคอร์สนี้นะผมแนะนำนะครับว่าควรจะมีพอร์ตการลงทุนขั้นต่ำนะครับหรือว่ามีเงินสดในการลงทุนก็ได้นะครับอยู่ประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทขึ้นไปนะครับแล้วก็คอร์สนี้นะครับผมจะรับจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้คิดไว้ว่าน่าจะรับได้เต็มที่อยู่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบคนนะครับตอนนี้ก่อนหน้านี้รับได้ประมาณสองร้อยคนแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีเวลามากขึ้นนะครับเริ่มถ่ายงานในธุรกิจส่วนอื่นนะครับให้กับน้องให้กับอะไรไปนะครับก็ตอนนี้มีเวลาในการดูแลพวกเราเต็มที่มากยิ่งขึ้นนะครับก็คิดว่าจะรับเพิ่มประมาณสักสองร้อยห้าสิบคนก่อนนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยคนละเรียกว่าอีกไม่เยอะนะครับในการก็จะเต็มแล้วนะครับแล้วก็จะมีโควต้าในการรับได้ต่อเดือนเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบคนเท่านั้นนะครับจะรับมากกว่ายี่สิบคนไม่ไหวนะครับผมผมดูแลไม่ทันนะครับนั่นหมายความว่าในทุกๆเดือนถ้าเมื่อไหร่ครบโควต้ายี่สิบคนปุ๊บก็จะปิดรับสมัครในเดือนนั้นทันทีนะครับหรือว่าถ้าครบสองร้อยห้าสิบคนปุ๊บก็จะปิดรับสมัครทันทีเช่นเดียวกันนะครับนะก็สำหรับใครที่สนใจนะครับคอร์สนี้นะครับมีสองแพ็กเกจด้วยกันนะครับก็คือแบบหนึ่งปี ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็แบบสามปี หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากสอบถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้สองช่องทางนะครับหนึ่งก็คือ ไลน์ ไอ ดี นะครับ Shopkrabb ตามตามชื่อเพจได้เลยนะครับกับสอง โทรมาพูดคุยกับผมก่อนได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 เจ็ด นะครับก็ผมยินดีให้คำแนะนำเบื้องต้นกับพวกเราอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจคอร์ส ไอ ซี พี Plus เราก็จะได้มาเจอกันนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากมีผลตอบแทนในด้านการลงทุนที่ดีนะครับอย่าลืมเอาเคล็ดลับที่ผมแชร์ให้ฟังใน สี่ ข้อในวันนี้นะครับไปใช้นะเพราะนี่คือมูลค่ามหาศาลนะครับเนื้อหาเหล่านี้นะครับไม่ได้ สอนกันง่ายๆนะครับมันมี detail อีกลึกมากแต่ว่าเพียงแค่พวกเราฟังในคลิปนี้เราเข้าใจในระดับหนึ่งนะผมเชื่อว่าเราจะได้ประโยชน์กลับไปอย่างแน่นอนนะครับก็นะถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow กันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ผมจะพยายามลงคลิปนะครับให้ทุกวันจันทร์พุธเสาร์นะครับประมาณ แปดโมงตรงนะครับก็ยังไงก็ติดตามกันได้นะครับจะมีเนื้อหาหลายๆอย่างเกี่ยวทั้งด้านการเงินแล้วการลงทุนนะครับมาให้พวกเราทราบกันนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ